ตรงนี้คืออะไร โอ้ย โอ้โห เป็นรูโหว่ทั้งสามอันเลย สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ก็มาพบกับช่อง Swiftie Craftmer เช่นเคยนะคะทุกคน ว้าว แล้วก็วันนี้นะคะทุกคนเราก็มาอยู่ในเกม MiniWorld Block Art กันเองค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะทุกคนบุ๋มก็จะพาทุกคนมาเล่น map map นี้นะคะ เป็น map หาปุ่มมันเองนะ ก็ไปเล่นกันเลยดีกว่านะคะ อือหือ เปิดมาด่านแรก ปุ่มอยู่ที่ไหน เอ๊ะ มีบันไดลงไป ใช่หรือเปล่าเนี่ย ให้ดูซิอ่ะ ติดกับแล้วจ้า โอ้โห ไม่ใช่ <laughs> โอ้ย ไม่เป็นไรค่ะทุกคน เราเกิดใหม่ได้นะ ต่อไปนะคะ คิดว่ามันน่าจะ อุ๊ย อุ๊ย นี่หรือเปล่า อ่ะ ใช่จริงๆด้วย ด่านแรกไปแบบ easy ค่ะทุกคน โอเค กด save ไปค่ะ เดี๋ยวดูคำใบ้กันหน่อยนิดนึงแล้วกันนะ เขาบอกว่าไม่ควรมองขึ้นไปและควรมองลงมามากกว่า มองลงไปไหนอะ อืม เราเปิดดูก่อนนะคะ เผื่อมัน <laughs> อยู่ตามอะไรแบบนี้ แถวนี้ยังจะมีไหม ไม่น่านะ กด save ไปนะคะ เฮ้ย บล็อกนี้แปลกๆ เอ้า ใช่เฉยนะคะ ไปต่อค่ะทุกคน โห ชีวิตเรามัน easy มาก เดี๋ยวกด save ก่อน ตรงนี้เขาบอกว่า กระโดดไปเดี๋ยวก็เจอ ทำไมก็ถึงพูดง่ายจังเลยอ่ะ อันนี้คือใบ้มากๆเลยเนี่ย <laughs> ลองดูค่ะ คิดว่าได้นะ บุ๋มว่ามันไม่ยากเท่าไหร่ เฮ้ย ได้เฉยเลยเนี่ย หมายถึงว่าเรากระโดดได้เฉย ปกติบุ๋มเป็นคนกระโดดกากมาก ไหนดู โอ้โห ได้จริงๆ โอเค ไปต่อค่ะ โอ้โห ด่านนี้ เขาบอกว่าอยู่ที่บล็อกทะลุได้ บล็อกทะลุได้ อ๋อ หิมะมันทะลุได้เหรอ แถวนี้หรือเปล่า อุ้ย ตรงนั้นคืออะไร มันเอาไม่ได้อ่ะ คืออยู่ในบ้านนี้หรือเปล่า นี่ก็ไม่มี ทะลุ ทะลุ โอ้ ตรงนี้เหรอ เอาใช่ ทุกคนคือแบบ easy มากนะคะ <laughs> easy มากเวอร์ตรงนี้ ต่อไปเขาบอกว่าอยู่ในน้ำนั่นแหละ อยู่ในน้ำ อืม นี่เป็นปั๊มลูกบอลได้ด้วย เล่นเฉยนะบุ๋มนี่ อยู่ในน้ำ อุ้ยนี่ปลาอะไรตกใจหมดเลย ตรงนี้ไม่น่า แล้วตรงนี้ อืม ไม่มีอะไร เดี๋ยวเดี๋ยวลงมาทำไมนี่บุ๋มนี่ ขึ้นไปด่วนเลย โอเค เราต้องดูจากที่สูงนิดนึง ตรงนี้มีปล่องลงไปนิดนึง มีอะไรมะ ไม่น่ามี อุ๊ นี่ หลอกเราไม่ได้หรอก บอกเลย หาปุ่มนี่บอกบุ๋มได้ แร่จ้ะ อยู่ในแร่ อย่าโดนหลอกให้กระโดดนะ พูดแบบนี้มันน่ากระโดดอยู่แล้ว <laughs> แต่ว่าเราเชื่อเขาก่อนนะคะ อยู่ในแร่เหรอ ไม่มีแล้วหนึ่ง อืม แร่ไหนอะ ไม่เห็นมีเลย แร่สีส้มอะ อืม มีป่องนะคะทุกคน ลงไปสิ เหมือนอะไรแวบๆ เอ้า ใช่ อีกแล้ว อือหือ โชคเข้าข้างเราเกินไปหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห ด่านนี้ ด่านนี้คืออะไร อ๋อ บล็อกมันจะค่อยๆ ทะลุตามที่เราเดินใช่ไหมคะ งั้นบุ๋มก็จะเดินแบบเร็วๆไปเลย ให้มันทะลุไปหมด อ่า เจอแล้วค่ะทุกคน เขาซ่อนไว้แบบไม่ลึกมากนะ โอเค ต่อไปเขาบอกว่า หาเองแล้วกันขี้เกียจใบ้แล้ว <laughs> โอเคค่ะ ขี้เกียจใบ้แล้ว ฝั่งนี้มีเถาวัลย์ลงไป มีกล่องด้วย เอาใช่ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> โอ้ตกโลกเลย แต่ก็ได้ปุ่มมาพอดีนะคะ ถือว่าโอเคอยู่ ต่อไปด่านนี้ไม่มีคำใบ้เลยเหรอ แล้วมันอยู่ที่ไหนอะในนี้ปะ ไม่น่า ไม่น่าจะง่ายขนาดนั้นนะบุ๋มว่านะ เดี๋ยวดูตรงนี้ มีกล่องอีกกล่องนึง ไม่มีอะไร โอเค ก็ถือซะว่าบุ๋มโดนหลอกนะคะ แล้วมันจะอยู่ที่ยังไงอะ อู้เดี๋ยวนะ มันเป็นบล็อกที่เหยียบแล้วแตกนะคะ งั้นก็แสดงว่าเราต้องเหยียบสักอันหนึ่งที่มั่นใจ ตรงนี้ไม่ใช่ ตรงนี้ อ้าว ใช่ โอ้โห ทุกคน บุ๋มนี่ลูก จี เอ็ม หรือเปล่าเนี่ย <laughs> เดายังไงก็ถูกหมดเลย ต่อไปบอกว่าตามทางไม้ไผ่ โอเค เดี๋ยวขอ save ก่อนนะคะ save ไป ตรงนี้คืออะไร โอ้ย โอ้โห เป็นรูโหว่ทั้งสามอันเลย โอ้ my god <laughs> เรานี่ก็ไปโดนหลอกกันได้นะ เดี๋ยวนะ ไปค่ะทุกคน ฟึบ ตามทางไม้ไผ่ แสดงว่าที่บุ๋มเล่นมาตามคำใบ้นี่คือถูกเป๊ะๆทุกด่านเลยนะ โอ้โห งั้นคราวหน้าเราก็ต้องเชื่อคนทำแมปเยอะๆแล้วค่ะ เขาคงไม่ปั่นเราจริงๆแล้วแหละ <laughs> กลัวโดนปั่นไง จิ๊บปึ๊บ อืม ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้โหอย่าตกนะ โอเค โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ ไหนอะอ๋อ นู่นไง ข้างบนนี้ อือหือ มีปุ่มจริงๆนะคะทุกคน ไปต่อ อยู่ใต้เก้าอี้หาให้เจอนะ <laughs> อยู่ใต้เก้าอี้ โห จริงจังไหมเนี่ย เก้าอี้ไหนเนี่ย บุ๋มจะนั่งหายังไงเนี่ย <laughs> มันไม่เห็นจะมีเลย อยู่ใต้เก้าอี้นะคะ อยู่ใต้เก้าอี้ อ๋ออืม ไม่เห็นจะเป็นใต้เก้าอี้เลย ใต้ชั้นหนังสือต่างหากล่ะ อืม ต่อไปอันนี้มีกล่องเต็มไปหมดเลย อันนี้เหยียบแล้วก็ไม่แตกแสดงว่ามันต้องอยู่ในกล่องแน่นอนนะคะ มาเรามาเปิดกันทีละกล่องกันเลย <laughs> ภารกิจ อู้เจอโหยังพูดไม่จบคำเลย ไปต่อนะคะ แต่แดง โอ้อันนี้เหยียบได้ปะโอ้เหยียบได้ โอเค ตกใจนี่ก็เหยียบไม่ได้ แล้วมันจะอยู่ที่ยังไง บุ๊บบุ๊บอืมตัวนี้มีกล่อง เอ้า ใช่ โอ้โห ทุกคน <laughs> บุ๋มหาเจอง่ายมาก ต่อไปเป็นด่านนี้สินะ กดไป มันต้องมีอ่าตรงนี้มีกล่องไม่ใช่ ตรงไหนคะคือมันเป็นแมปข้างในมันไม่ใหญ่นะคะทุกคนก็เลยแบบหาง่ายนิดนึงอ้าวตรงนี้ใช่ โอเคบางด่านก็ง่ายเกินไป คือแบบง่ายก็ดีแล้วค่ะ <laughs> ปกติบุ๋มเป็นคนที่ไม่ค่อยเก่งเรื่องพวกนี้เท่าไหร่ด้วยหาทางไปเองนะอย่าลืม save ตัวเองด้วยอ่ะ save โอเค ไปประตูแรกกันก่อนเลย หืโอ้โหเขามีลงข้างล่างด้วย เจอปุ่มด้วยนะคะทุกคน คือแบบ โชคดีเกินไปบางคนคงจะแบบเข้าประตูสามประตูสี่แต่เราเข้าประตูหนึ่ง <laughs> ถูกเฉย อยู่ใกล้ๆกับต้นไม้ นี่ปะไม่น่าง่ายขนาดนั้นมีกล่อง ไม่ใช่ แล้วตรงไหนนะเนี่ย อ่ะไม่ใช่ เหลือแค่ต้นนี้เอาใช่ ต้นแรกเลยนะคะโอ้ my god กด save อืม แล้วในนี้มันมีปุ่มโอ้โห โอ้โหกับดักเราต้องไปกล่องนู้นใช่ไหม มา ค่อยๆไปอุ้ยเจ็บนะเนี่ย ถึงไหมเนี่ยทุกคน จึ๊บอ่า เรียบร้อย อุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บโอ้โหเลือดเหลือน้อยแล้วโอ้โหกินหน่อยแล้วกันโอ้โห เหลือหนึ่งใจ ได้ยังไง โอ้ my god เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ต้องไปตรงนู้นปึ๊บอืมอยู่บนหัว ตรงนี้เหรอ <laughs> เขาไม่ได้หลอกเราอีกแล้วเดี๋ยวกด save ก่อนจ้า มาเขาบอกว่าอยู่ในที่ที่ต่ำที่สุด ตรงไหน หืม อ้าวมีกล่องตรงนี้อ้าวใช่นะคะโอเคยอมตกลงไปตายยังไงแล้วก็มี save ข้างบนอยู่นะคะคือแบบของไม่ตกด้วยไง มันดีตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปกันต่อ ต่อไปด่านนี้ เอ่อ มีทางลงตรงนี้หืม กล่องอยู่แบบนี้แสดงว่าเราก็ต้องเอาในแบบนี้แล้วก็ตกตายใช่ไหมคะใช่ ใช่จริงๆด้วย <laughs> ไม่มีทางขึ้นด้วย ปึ๊บ อืม มีกล่องข้างบนตรงนี้ไม่เกี่ยวใช่ไหมโอเค แสดงว่าให้โดดขึ้นไปนะคะ บุ๋มก็นะโดดก็โดดอือ นี่ขนาดโดดง่ายๆยังจะโดดไม่ได้อยู่โอเค ไปชึบชึบ ชึบชึบชึบอืม เรียบร้อยจะดึง ต่อไปทางไหนเนี่ย ทางนี้เหรอ ดื้อโอ้โห ชนะ เป็นการจบเกมที่เร็วมากนะคะทุกคน ก็สำหรับวันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะทุกคนถ้าหากใครชอบคลิปนี้นะคะหรือว่าอยากให้บุ๋มเล่นมินิเวิลด์อีกก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย